มาค่ะท่านผู้ชมเรามาดู ในเรื่องของการทำไม้ผลแบบง่ายๆนะคะของภายใต้แบรนด์ มิสเตอร์ Humus เรานะคะซึ่งเราก็ทำเกี่ยวกับ การออกมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ฮิวมัสนะคะก็คือของภายใต้แบรนด์เราก็คือตัวนี้นะคะ มิสเตอร์ Humus ของเรา ซึ่งการทำฮิวมัสหรือการทำพวก ตัวปรับโครงสร้างดินเนี่ยเราจะต้อง ลักษณะคือเราทำต่างจากต่างจากต่างจากแบรนด์อื่นนะคะซึ่งของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการทำ ดินให้ดีในทางลัดก็คือทำให้เร็วนั่นเองค่ะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือการที่จะตอบรับกับพืชนะคะในการที่เอฟเฟกต์กลับมาให้เร็วที่สุดสมมติเราใส่ของเราเนี่ยค่ะรดน้ำแล้วจะต้องแตกยอด ภายในสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันเลยอันนี้คือคอนเซปต์ของ มิสเตอร์ Humus เรานะคะในการที่ พืชแต่ละกลุ่มนะคะในการกินธาตุอาหารเนี่ย มันอาจจะมี detail หรือความแตกต่างเล็กน้อยเท่านั้นเองในการที่จะ ใช้ธาตุอาหารต่างๆแต่ภายใต้แบรนด์เราเนี่ยเราจะทำสูตรนะคะสูตรที่เราเรียกว่าสูตรที่สมบูรณ์แบบคืออัดธาตุอาหารทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมเข้าไปเลยก็คือให้พืชได้กินทีเดียวเลยไม่มีการซับซ้อนว่าต้องมาใส่ตัวนั้นตามขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะของเรานี่คือ เน้นเรื่องการทำดินทีนี้เราก็จะมา ให้ เกษตรกรหรือท่านผู้ชมเนี่ยค่ะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำการเกษตรนะคะเพิ่งเริ่มหรือเริ่มไปแล้วหรือว่าเป็น กูรูเลยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเราขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในภายใต้แบรนด์ของเราคือผลงานของ มิสเตอร์ Humus ซึ่งเรารวมกลุ่มลูกค้าของเรานะคะทั่วทุกภาคที่ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์กลับมาแล้วถึงได้สร้างรายกลุ่มเราขึ้นมาแล้วก็ทุกคนก็จะส่งการบ้านนะคะเขาจะเรียกกันว่าส่งการบ้านก็คือ การที่ให้ผลให้ผลตอบรับและแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่าง ตรงตัวนะคะแล้วก็คือตรงปัญหา สิ่งที่สำคัญคือแก้ได้ทันทีเนี่ยทุกคนก็จะส่งมาให้น้ำอ้อยนะคะ ก็ท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์นะคะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของดินนะคะเพราะนั้นภายใต้คอนเซปต์ของเราภายใต้แบรนด์ มิสเตอร์ Humus เราเราเน้นในเรื่องการทำดินให้ดีนะคะทำครั้งเดียวแล้วก็จบเลยเรา ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาอีกแล้วหมายความว่า มีอย่างเดียวคือเติมเต็มเข้าไปเราไม่ต้องมีการมาพรวนดินหรือว่าถ้าเป็นแบบภาคอุตสาหกรรมใหญ่ๆอย่างเช่นปาล์มนะคะหรือทุเรียนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดกันเลยนะคะเราเราไม่มีสิทธิ์ไปพรวนดินเขานะคะอย่างเช่นปาล์มเนี่ยค่ะแนวหน้าของประเทศเนาะเราก็จะดูแลเรื่อง ทุเรียนนะคะยางพาราแล้วก็ปาล์มซึ่งปาล์มเนี่ยทุกคนจะไถไถตามร่องของปาล์มแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องค่ะเราไม่ต้องไถเลยนะคะก็คือใส่ของเราแล้วปล่อยให้เขาทำงานเมื่อขอเวลาแค่สิบห้าวันนะคะภายใต้แบรนด์ มิสเตอร์ Humus เราเท่านั้น ก็จะรู้เรื่องเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะโทรมาบอกเราว่าจากทางปาล์มมันเหลืองมันก็จะเขียวขึ้นมาเลย คือแก้ปัญหาในเรื่องของระบบรากระบบดินนั่นเอง เพราะนั้น สิ่งที่สำคัญคือดินนี่มีมีความสลับซับซ้อนมากนะคะ เนี่ยอย่างเช่นน้ำอ้อยยกตัวอย่างนะคะ คุณทองหล่อเนี่ยอยู่ทำทุเรียนอยู่ที่สงขลานะคะ ก็เขา ทำบริษัทนะคะ ซึ่งเป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องกูรูฟาร์มนะคะ ชื่อกูรูฟาร์ม ก็ จะทำเกี่ยวกับ Product ที่เป็นพืชทางการเกษตรนะคะ ที่ที่ใช้ใน ร้านค้าหรือครัวเรือน ทีนี้ พี่ทองหล่อเนี่ยชื่อชื่อทองหล่อนะคะ แกจะทำบริษัท ชื่อกูรูฟาร์มขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นแบบ เป็นเป็นเหมือนแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่ นำเอาผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งปลอดสารแล้วเป็นเป็นเป็น เป็น เป็นเกษตรที่ ทำแบบในบ้านก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแกก็จะเข้าถึงสินค้าของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแปรรูปหรือ สินค้าทางการเกษตร ซึ่ง เขาทำเกี่ยวกับ เอ็น ซี ทั้งหมด ก็คือหมายความว่า ไปรับถึงบ้านหรือไปรับจากสวนที่ที่เป็นเกษตรกรจริงๆ แล้วก็เขาก็จะแบบสแกนนะคะ คือ ไม่ใช้เคมีเลยนะคะ แล้วก็ส่งโลจิสติกทั่วประเทศเลย สิ่งที่สำคัญคือพี่ทองหล่อก็จะวิ่งจากสงขลาขึ้นมาทางเชียงใหม่แล้วก็ลงมาลำปาง ก็จะเป็นส่งวัตถุดิบ หลักนะคะของทางใต้ให้กับร้านอาหารปักใต้ในเขตภาคเหนือทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เขาก็จะ คุกคีเกี่ยวกับเกี่ยวกับพืชต่างๆของชาวบ้านเลย พี่ก็พอพี่เขามารู้จักโรงงานเราเนี่ยก็ได้นำ Product ของเรานะคะภายใต้แบรนด์เราเนี่ยลงไปนะคะ เขาก็จะไปเข้าไปทีนี้ตัวแกเองก็ก็ใส่ด้วยนะคะใช้ด้วยนี่ก็ประมาณปีกว่าแล้วนะคะพี่พี่พี่ทองหล่อ ในการดูแลพืชทุกชนิดนะคะผมใช้มิสเตอร์ฮิวมัสที่จริงเราก็ในกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่เป็นมิสเตอร์ฮิวมัสหมดเลยนะคะจะไม่มีฮิวมัสของแบรนด์อื่นเข้ามาแทรกนะคะเพราะว่า ของเราเนี่ยบางทีเขาก็จะพูดสั้นๆนะฮิวมัสเป็นส่วนผสมหลักไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชกินใบนะคะกินผลหรือกินหัวสมุนไพรและข้าวแล้วก็ผล ไม้ผลนะคะไม้ยืนต้นเนาะ ตามสัดส่วนของตามที่ชนิดของพืชด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพี่ทองหล่อเขาก็จะแบบ ส่งมาให้ดูนะคะว่าเออแก ใส่อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ เหมือนกับปีที่แล้วอะค่ะที่แกเอาไปใส่ให้กับลูกค้าทีนี้อันนี้เป็นคุณสมบัติของเราอยู่แล้วนะคะคือเวลาใส่ปุ๊บเนี่ย ทุเรียนเนี่ยก้นเนี่ยจะเหมือนฟักทองเลยคืออ้วนตุ๊บเลยนะคะก้นก็จะไม่จีบเพราะเนี่ยค่ะนี่นี่สังเกตดูนะคะนี่มันเป็นก้นของทุเรียน แล้วพูก็จะใหญ่มากนะคะแล้วเม็ดในลีบนะ เม็ดในลีบ เม็ดในรีบ นี่ทุเรียนดินเหนียวนะคะ หรือดินนา ลุงติ๊บออร์แกนิกฟาร์ม อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ อ๋อค่ะ อันนี้ นี่นี่ทั้งนี้นะคะ อันนี้หมายถึงว่าของที่แกไปส่ง บางทีแกก็ไปส่งแบบไปส่งลูกค้าทางเชียงใหม่ก็ติดของโรงงานเราไปด้วย เพราะนั้นการส่งช่อแบบแตกพุ่มเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของมิสเตอร์ฮิวมัสเรา แต่เราทำภายได้ภายในสามวันนะคะ อันนี้เป็นผลงานของพี่ทองหล่อนะที่เก็บมา พี่ทองหล่อก็ เอาไปให้ลูกค้าด้วย ไปติดแล้วก็ไปใส่นะคะ นี่ก็เป็นทุเรียนเห็นไหมคะ ผลผลิตที่ได้ของปีที่แล้วเนี่ยก็เปลือกก็จะบางค่ะ แล้วก็เนื้อพูก็จะอ้วนนะ เม็ดในรีบนะ แล้วก็เขาเรียกช่องไฟระหว่างหนามเนี่ยมันจะสมบูรณ์มากนะคะ ก้นก็จะแบบ ก้นก้นไม่จับจีบ อันนี้ก็ต้นทุเรียนใหญ่นะคะ บางทีพี่เนี่ยเห็นไหมคะ เนื้อเนื้อจะหนา แล้วก็เนื้อก็ละเอียดอร่อยมาก แล้วสีสันก็จะชัดเจน แล้วเปลือกก็นอกก็บางด้วย แล้วก็เม็ดในรีบนะคะ ทุเรียนอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ ปลูกพื้นที่ แร่ลิกไนท์อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา รูปภาพเมื่อปีที่แล้วครับ เนี่ยค่ะ เวลาใส่ก็จะแบบ ทุเรียนก็จะมีความสมบูรณ์มากนะคะ นี่เห็นไหมพี่ทองหล่อก็แอดตำแหน่งไว้ให้นะคะ อยู่ที่สงขลา อายุ สามสิบสาม ปี ที่น้ำอ้อยเคยทำนี่อายุเป็นร้อยปีนะคะ เราใช้หนึ่งกระสอบฟื้น <laughs> ก็เป็นต้นตำนานของชุมพรนะคะ ของของของฟาร์มของคุณสดใส แต่ว่าเขาก็จะอนุรักษ์ไว้ให้ครอบครัวนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าไปดู เพราะว่าบางทีต้นเป็นร้อยปีอ่ะเขาก็กลัวมันจะไปกระทบระบบนิเวศเขานะคะ เพราะนิเวศเขาสมบูรณ์มาก ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มออร์แกนิกที่ใส่แล้วปุ๊บเนี่ยต้องเห็นผลนะคะ นี่ ต้นเขาตายแล้ว เป็นเป็นร้อยกว่าปี ปรากฏว่าเขาเทไปใส่เลยกระสอบหนึ่ง ปรากฏว่า โอ้โห มันฟื้นขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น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 ไม้เอ่อไม้เขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นพืช พืชในครัวเรือน ทีนี้เดี๋ยวอันนี้อันนี้จะเป็นของพี่น้อยฟ้าหลังฝน เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนี่โอ้ยขอโทษค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า รูปเขาส่งมานานแล้วก็จะเป็นตัวค้างคาวที่เขาจะพูดถึงนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ไม้ ไม้ผลนะคะ ของพี่น้อยก็จะเป็นหนักๆก็จะเป็นทุเรียนกับลำไยทำนอกนอกฤดูนะคะ เป็นอินทรีย์ล้วนๆเลย ใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ เกาะช้างกับทองผาภูมิ อ่า แล้วก็ ในส่วนของทุเรียนเองเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนนี่คือแบบเตรียมรับทรัพย์กันอย่างเดียวเลย <laughs> เพราะว่าเป็นช่วงที่เบ่งลูกขยายลูกแล้ว ทีนี้เราก็จะเผชิญกับสิ่งแวดล้อมเรื่องของอากาศสะบัด อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ น้ำอ้อยจะเน้นย้ำในเรื่องของการที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับ ธรรมชาติหรือเข้ากับสภาพอากาศในปัจจุบัน ซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราเราย้ายจากโลกนี้ไปก็ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ เราจะต้องปรับระบบนิเวศอะค่ะให้ได้นะคะ ในการที่จะ ดูแลพืชผลทางการเกษตรเรา ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นไม้ ไม้เศรษฐกิจนะคะ หรือว่าเป็น เป็นไม้ไม้ไม้พืชผักในครัวเรือนเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราสู้กับสภาวะอากาศ เราไม่ได้สู้กับใครเลยนะคะ นี่ทองผาภูมิวันนี้นะคะ อากาศร้อนสุดๆ แล้วก็เป็นกระแสด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำ อันนี้ อันนี้ทุเรียนของพี่ฟ้า พี่น้อยฟ้าลงฝนนี่ประมาณปีเศษนะคะ แต่ต้นใหญ่มาก เนี่ยถ้าบางทีมันติดลูกแล้ว บางคนก็เก็บ บางคนก็ไม่เก็บ บางคนก็รอให้มันสามปีก่อน คุณอ้อยให้ต้นมันโตอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาก็ไม่ซีเรียสไง เพราะว่าเขาทำอินทรีย์แนวอินทรีย์อยู่แล้ว ทำไปก็เก็บทานไปอะไรเงี้ย เก็บทดลองพืชด้วย ก็ต้นไม่โทรมนะคะ ของเรานี่รับประกันเลย เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่ใช้ของเราแล้ว เอ่อ บางทีเนี่ยต้นปีกว่าเราเก็บไว้ประมาณเก้าลูก เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามันตายอะไรเงี้ย ปรากฏว่างามกว่าเดิมอีกค่ะ พร้อมไปต่อได้อีกเงี้ย เขาก็งงกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราภายใต้แบรนด์เราทำเนี่ย เราจะ ทำให้มันง่ายค่ะ แล้วจบภายในกระสอบเดียวเลย คือหมายถึงว่าไม่ต้องไปเยอะแยะมากมายนะคะ คือใส่เนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นของพี่เจ้านาง ก็มีหลายสวนเลยที่ ที่ได้แบบผลดกมาก อันนี้ก็เป็นที่ลับแล เอ้ย ไม่ ไม่เป็นเขาพลึงนะคะ ของพี่เจ้านางเป็นเขาพลึง ก็จะเป็น เอ่อ หนักๆก็จะเป็นหลงลับแล แล้วก็มูซันคิง หมอนทองนะคะ ที่พี่เขาปลูกอยู่ มณีอะไรเงี้ยค่ะ อะไรสักอย่างเนี่ย มณีนะ นะ เนี่ย โตไวนะคะ พี่ก็บอกอัปเดตความเติบโตนะคะ อ่า ให้วิเคราะห์ก็คือโตไวนะคะ ใบหนาเขียวใหญ่แล้วก็ยาวอันเนี้ย อืม ก็ก็จะคุยกันนะคะ แล้วเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ ใน ใน ในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเอง อันนี้ก็เป็น เป็นกลุ่มฟาร์มเมลอนนะคะ ซึ่ง เราปลูกกับดินเลยนะคะ อันนี้เราปลูกกับดินเลย เราไม่ได้ปลูกกับถุงนะคะ อันนี้จะเป็นของพี่น้อยฟ้าหลังฝนเนาะ ก็จะปลูกลงดินเลย อ่ะ อันนี้ เอาแอบฝากมานิดนึงก่อนดีกว่าค่ะ ลงดินแล้วก็เอาผ้าคลุมนะคะ เอาผ้ายางคลุมแล้วก็ขึ้นแล้วก็ปลูกในโดม อ่ะ แต่ว่าปลูกลงดินหนักๆเลย ปลูกลงดิน นี่จะเป็นของพี่น้อยฟ้าหลังฝนนะคะ ที่ส่งมา ก็อยู่คู่กันมานี่เข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบโอ้สมบูรณ์มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแตงโมนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจาะหลุมนี่ของเราก็จะใส่ไปในหลุมเนี่ยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเม็ด ของเราจะมีทั้งแบบเป็นเม็ดและเป็นผงนะคะ บางคนก็เป็นเม็ด เน้น เน้นเรื่องจุลินทรีย์เราจะลงเป็นเม็ดนะคะ ถ้าเกิดเราปรับดินใหม่ๆเนี่ย เราต้องใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปปุ๊บก็บางคนเขาก็ผสมปุ๋ยบ้าง บางคนก็ไม่นะคะ บางคนก็ใส่แบบสิบห้า สิบห้า แต่ที่จริงเราก็มีอยู่ละนะ ตัวเราเป็นตัวปรับโครงสร้างดินอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบ ใครจะใช้หรือว่าจะโทรมาสอบถามว่าก็ถามก่อนนะคะ ว่าเรามีอะไรอยู่ในมือบ้าง เราอย่าไปใช้ อย่าไปซื้อมาสเปะสปะนะคะ เพราะนั่นมันคือต้นทุนเนาะ แต่ของเรามันจบภายในกระสอบเดียวเลยค่ะ ปรับดินแล้วดินต้องพร้อมปลูกเลย อันนี้คือคอนเซปต์ของเรา ใช้รองก้นหลุมก็ได้นะคะ หรือว่า หว่านแล้วไถคลุกไถกบเลยก็ได้ ในนาข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การหว่าน การพ่นนะคะ นี่ นี่ นี่ของพี่ทองหล่อนะคะ แกก็ ส่งมาให้ดูนี่ของพี่ทองหล่อก็ ก็ติดดกนะคะดกทั้งต้น อันนี้น่าจะต้นต้นที่แกบอกน่ะสามสิบสามปีลองดูสิคะต้นใหญ่นะ เนี่ยค่ะต้นใหญ่มาก ระบบนิเวศนี่ต้องดีนะคะเนี่ยเห็นไหมข้างล่างนี่นะเป็นเฟิร์นหมดเลย นี่ถ้าเป็นบ้านน้ำอ้อยน้ำอ้อยจะปลูกผักกูดให้หมดเลย <laughs> ถ้าน้ำมันได้นะคะ ตอนนี้ก็แบบปลูกผักกูดก็ได้กินผักกูดแล้วล่ะใส่มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะกับมูลค้างคาวก่อนออกดอกก็คือที่จริงมิสเตอร์ฮิวมัสเราอะค่ะในกระสอบที่เป็นค้างคาวเป็นลูกค้างคาวเรามีขี้ค้างคาวอยู่แล้วนะคะเราก็จะมีแบบ เป็นทั้งค้างคาวผงที่ใส่ลงไปเป็นโยเกิร์ตเลยแล้วก็ใส่ น้ำนะคะน้ำก็จะเป็นน้ำที่ เอ่อเราได้จากการหมักค้างคาวขี้ค้างคาวนะคะเนี่ยเขาบอกว่าพอใส่มิสเตอร์ฮิวมัสกับมูลค้างคาวไปก่อนออกดอกนะคะแล้วงดน้ำสิบห้าวันนะให้ออกให้ให้ดอกเยอะมากเลยครับปีนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหม่นะคะที่เข้ามาอันนี้จะเน้นๆในจังหวัดแพร่นะคะซึ่งตอนนี้ต้องกราบเรียนก่อนว่าต้องขอบคุณมหาบัณฑิตนะคะคุณแม็กเนาะก็ได้เอานำเอามิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ยเข้าไปจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นเป็นตัวแทนของจังหวัดแพร่นะคะน้ำอ้อย กราบเรียนไว้ก่อนนะคะว่าตอนนี้แพร่นะคะจังหวัดแพร่เรามีตัวแทนแล้วซึ่ง สามารถที่จะโทรหาคุณแม็กได้เลยนี่ค่ะเบอร์โทรของคุณแม็กนะคะศูนย์ แปด เจ็ดนะคะ หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้านี่จะเป็นเบอร์ของคุณแม็กนะคะเพราะว่าคุณแม็กนี่ จะทำเกี่ยวกับฟาร์มของของแพะนะคะแล้วก็แล้วก็อยู่กับพืชโอ้โหแทบทุกชนิดเลยค่ะแล้วก็เป็นตัวที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ สมุนไพรนะคะเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกเป็นยาเป็นเป็นยาแบบพึ่งสมุนไพรนี่แหละค่ะก็เป็นเป็นเป็นบุคคลที่ถือว่ามีความรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องของดินนะคะตอนนี้ก็ ใช้แล้วดีค่ะแล้วก็รู้จักแทบทุกทุกทุก ทุกพืชนะคะที่ที่ที่ทำอยู่เนาะก็เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนั่นแหละค่ะคุณแม็กก็เอานำเข้าไปที่จังหวัดแพร่แล้วสามารถที่จะโทรหาคุณแม็กได้เลยนะคะตามเบอร์โทรนี้นะคะแคปหน้าจอแล้วก็จดเลยแล้วก็โทรหาคุณแม็กได้เลยอันนี้คือจังหวัดแพร่นะคะคุณแม็กก็เอาไป เอาไปทุกครั้งที่ที่ได้กลับไปเยี่ยมเยี่ยมญาติที่นู่นนะคะเพราะว่าคุณแม็กก็มาอยู่ที่แม่เมาะนะคะ นี่ก็ จะเป็นในส่วนของเนี่ยค่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวว่าน้ำอ้อยจะเอามาพูดให้ฟังนะคะเพราะว่าของพี่น้อยฟ้าหลังฝนเนี่ยเราเราจะเป็นพืชผักสวนครัวเนี่ยเราก็จะแบบ เราก็จะไปอีกอย่างหนึ่งนะคะทีนี้ เอ่ออันนี้อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ เอ่อพืชผักสวนครัวเหมือนกันแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะเอามาแบ่งปันนะคะซึ่งเราทำยังไงทั้งผักที่ปลูกบนดินและปลูกปลูกในน้ำซึ่งเรามีการวัดค่านี่ก็จะเป็น ลูกค้าของเราที่ใช้แล้วประทับใจนะคะชื่อชื่อร้านว่าสลัดต้นกล้านะคะอยู่อยู่ในเส้น เส้นที่จะไปทางมหาลัยแม่โจ้นั่นแหละค่ะเลยมหาลัยแม่โจ้ไปประมาณสี่กิโลนะคะก็จะเจอคุณโบน่ารักมากค่ะคุณโบเป็นคนที่ เป็นคนที่ เป็นปราชญ์คนหนึ่งทีเดียวน้ำอ้อยยอมนับถือจริงๆเพราะว่าแกเป็นคนที่น่ารักมากนะคะน้ำอ้อยก็เอามิสเตอร์ฮิวมัสเนี่ยค่ะไปไปไปให้แกลองเพราะว่าเราซื้อเราเราก็ไม่ได้ไปขายหรอกค่ะเพราะปกติเนี่ยเราจะไม่มีวางขายตามร้านนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษจริงๆซึ่ง ตอนแรกอะน้ำอ้อยไปซื้อเป็นลูกค้าที่ซื้อ ซื้อต้นกล้าของคุณโบเพราะว่าเราต้องเอามาลองในในภายใต้แบรนด์เราหมดเลยเอิญว่าไปเจอโดยบังเอิญนะคะก็วันที่มีพายุหนักในจังหวัดเชียงใหม่อะแล้วก็ไปเจอคุณโบพอคุณโบเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากค่ะแกเป็นคนที่รัก พืชรักผักรักต้นกล้ามากแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าแกจะแบบทำมีลูกค้าเยอะมากอะคือหน้าตาแกแบบ <laughs> เหมือนเหมือนคนหยิ่งๆเนาะแต่ว่าปรากฏว่าน่ารักมากค่ะที่เชียงใหม่นี่ลูกค้าแกเยอะมากแล้วก็เป็นลูกค้าที่ ตั้งแต่เกษตรกรยันถึงแบบลูกค้าที่ เขาเรียกเกษียณแล้วก็ปลูกผักทานในบ้านเองเป็นออร์แกนิกอะไรเงี้ยก็จะมาขอคำปรึกษาจากคุณ จากจากจากคุณโบนะคะชื่อคุณโบเนาะก็จะชื่อว่าสลาต้นกล้าเนี่ยสามารถที่จะ add เข้าไปในแผนที่ได้เลยค่ะแล้วก็ใช้ Google Map นะพิมพ์คำว่าสลาต้นกล้าก็ไปถึงเขาได้เลยเพราะว่าในส่วนของคุณ สลาต้นกล้าเนี่ยมีองค์ความรู้เยอะมากค่ะเนี่ยน้ำอ้อยมาแบ่งปันนะคะนี่เมื่อกี้เราว่าเราจะพูดถึงไม้ผลทะลุไปเป็นไม้พืชผักสวนครัวเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมาพูดตรงนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นน้ำอ้อยจะทำคลิปพยายามสั้นๆก่อนเราจะไม่สเปะสปะนะคะเพราะว่าบางทีสเปะสปะแล้ว ลูกค้าก็เอ้ยเกษตรกรนี่ก็บ่นนี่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 คุณโบเขาจะมีอันนี้ด้วยนะเขามีเขามีช่อง channel ของเขาด้วยนะ อี พี ที่ร้อยกว่าก็ไม่ธรรมดานะคนติดตามนี่โหเป็นหลักแสนไม่แค่หลักห้าพันเองค่ะ <laughs> ถ้าใครที่แบบว่าเมตตานะคะช่วยแชร์คลิปให้ทีช่วยแชร์แบบช่วยแชร์คลิปวิดีโอหรือช่อง channel น้ำอ้อยเนี่ยให้กับเกษตรกรหลายๆกลุ่มได้ดูนะคะจะได้แบบทุกคนก็จะได้แบบ มีพืชผลทางการเกษตรที่ นะคะที่ที่ที่ดีนะทีเนี้ยถ้าใครสนใจนะคะก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้เลยนะคะเนี่ยเขาก็จะมีการที่เอาของเราไปใส่แล้วก็วัดค่าให้อะไรเงี้ยน่ารักมากน้องโบอ่ะเป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะมากเดี๋ยวน้ำอ้อยใน อี พี ต่อไปนะน้ำอ้อยจะให้ดูว่าคุณโบเนี่ยเขาเขาเขาดูแลพืชยังไงใส่ยังไงแล้วไอ้ความต่างของมิสเตอร์ฮิวมัสของเราเนี่ยมันต่างยังไงและใช้แก้ปัญหาในพืชที่ช่วงฤดูร้อนที่ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะมากค่ะเขาบอกว่าเขาเพาะต้นกล้ามาสิบกว่าปีเนี่ยเขาไม่เคยแก้ปัญหานี้ได้เลยแต่ว่ามิสเตอร์ฮิวมัสเข้าไปทีเดียวเนี่ยแก้ปัญหาได้ภายในสามวันเลยคือแบบเขายอมซูฮกเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเนี่ยค่ะเดี๋ยวว่าจะเอารายละเอียดมาลงให้ว่า ทำไมน้องโบ้ถึงพูดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในสิ่งที่เราทำพืชผักสวนครัวหรือในทำในในส่วนที่เราทานเนี่ยเราจะต้องเป็นพืชที่ปลอดสารได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในดินหรือในน้ำนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำอ้อยจะ อี พี ต่อไปนี่แหละค่ะที่จะทำนะคะ เพราะนั้นใน อี พี นี้ขอฝากเรื่องของต้นทุเรียนนี่แหละค่ะที่ทำง่ายๆ ถ้าใครสนใจก็โทรมาหาน้ำอ้อยที่ศูนย์ ศูนย์ เก้าห้านะคะ หกแปดเจ็ด แปดสี่สี่สี่ อันนี้เป็นเบอร์เดิมเนาะ เป็นเบอร์ที่เราใช้กันมานานแล้วนะ ศูนย์แปดสอง ห้าหกสี่ สี่เก้าเก้าเก้า อันนี้เป็นเบอร์ในปัจจุบันที่เรา เอ่อ เอ่อ มาใหม่นะคะ มาใหม่ก็คือแบบเราเพิ่ม เพราะว่ามัน <laughs> มันเยอะค่ะ ก่อนนี้ตองสี่ก็แฮงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยสองเบอร์ แต่ว่าศูนย์ ศูนย์อะไรนะ ที่ลงท้ายด้วยห้าห้าห้าค่ะ น้ำอ้อยได้ทิ้งเบอร์ไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องโทรไปแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวพวกมิจฉาชีพนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปแล้ว เพราะว่าน้ำอ้อยก็ เอ่อ ได้ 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 ได้ปล่อยไปแล้ว ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์เก้าห้าหกแปดเจ็ดแปดสี่สี่สี่ เท่านั้นที่ใช้กับ ศูนย์แปดสองห้าหกสี่สี่เก้าเก้าเก้า นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมานะคะ แล้วก็เราก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของดินนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของทั้งไม้ผลแนวหน้าของประเทศนะคะ ไม้ เอ่อ ไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลย แต่ว่าน้องก็จะเอาผลงานที่ลูกค้าเราเนี่ยค่ะ ส่งมาแต่ละ แต่ละที่แต่ละจังหวัดเนี่ย ดินต่างกันสภาพอากาศก็ต่างกันนะ เราเหตุผลที่เราทำเพราะว่า เราต้องการทำแบรนด์ที่สามารถที่จะวัดผลได้นะคะ ภายใน สาม วัน เจ็ด วัน สิบห้า วัน เพราะว่าน้ำอ้อยเป็นคนใจร้อนค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่แล้วเราจะไปหวังผลเอาปีหน้าเนี่ยมันไม่ทันนะคะ บางทีเราแก้ปัญหาในระบบดินดินเนี่ย เป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนมากๆนะคะ เรา เราไม่รู้เลยว่าในดินเนี่ยมันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้น ธาตุอาหารพอไม่พอขนาดไหน เราไม่สามารถวัดได้นะคะ บางคนก็อ่ะ ยากหน่อยก็ขุดไปส่งที่กรมพัฒนาที่ดินนั้นถูกต้อง แต่ว่าบางทีว่าทำอยู่กับเกษตรกร ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรจริงนะคะ ที่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การทำเกษตรเลย เราก็เลยต้องตัดสินใจทำแบรนด์ที่เป็นเกรดที่อัดทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเข้าไปเพราะขี้เกียจเสียเวลา ใส่แล้วปุ๊บเนี่ยธาตุอาหารต้องไม่กดทับกันนะคะรดน้ำเสร็จแล้วสามวันพืชต้องแตกยอดแล้วที่สำคัญต้องเปลี่ยนดินได้กายภาพดินเนี่ยต้องดินดำร่วนซุยนะคะภายในเจ็ดวันสิบห้าวันอย่างมากนะคะ ทีนี้สิ่งที่ทุกคนได้มาก็จะแบบอยู่ไม่ได้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะ เราถึงได้สร้างรายกลุ่มขึ้นมานะเพราะว่าทุกคนก็แบบว่าเอ้ยพอเห็นผลเพราะคุณอ้อยมัน สิ่งที่สำคัญคือมันต้องมันป้องกันอากาศสะบัดแล้วช่วงแล้งเนี่ยเราต้องดูแลดินของเราให้ดีค่ะถ้าดินค่า พี เอช ไม่ได้เนี่ยค่า พี เอช ในดินนี้ควรจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะถ้าเกิดค่าในดินไม่ได้เนี่ยเราใส่ปุ๋ยอะไรไปมันก็ไม่กินนะที่สำคัญคือพอมันไม่กินแล้วปุ๊บเนี่ย พืชเกิดการนิ่งค่ะบางคนก็อย่างทุเรียนนะเขาจะเรียกกันนั่งแท่นนะคะก็คือแบบมันจะนิ่งเลยมันจะไม่มีการแตกยอดแตกกออะไรทั้งนั้นนะคะแล้วเราพ่นไปถ้าเราใช้ทางใบเราพ่นแทนน้ำอ้อยเคยพ่นแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะทำพาไปดูใน อี พี ต่อไปเนาะว่า ในในในเราน้ำอ้อยทำดินแบบไม่ดีเลยอะทำดินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองพ่นทางทางทางใบดูพ่นเท่าไหร่มันก็ไม่มีการตอบสนองเลยนะคะพ่นมาเป็นพ่นทุกวันเลยนะพ่นพ่นแบบมันไม่ตายหรอกเพราะว่าลองลองฮอร์โมนของตัวเองด้วยนะคะมันก็ทำปุ๋ยที่เป็นมาเขาจะเรียกอะไรอะชนิดน้ำดีกว่าค่ะเราเรียกชนิดน้ำแล้วก็เราให้อาหารทางทางใบนั่นแหละแล้วก็เราลองทำดินไม่ได้อะทำดินสเปะสปะแล้วเราก็พ่นนะคะเพราะเราลองกับพวกมะเดื่อฝรั่งนะคะก็ปรากฏว่า มะเดื่อฝรั่งในแตกกิ่งได้ง่ายอะไรก็ง่ายไปหมดแล้วเขาบอกมันง่ายนะแต่น้ำอ้อยทำแล้วคือเอ่อแยกประเภทหมดเลยทั้งดินที่ได้และดินที่ไม่ได้ค่า พี เอช นะคะปรากฏว่าดินที่ได้เนี่ยพอเราพ่นไปเนี่ยตอบรับกลับมาเร็วมากนะนี่เราก็จะให้ดูใน อี พี ต่อไปนะว่าก็จะรวมผลงานนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของการทำทุเรียนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทุเรียนเราต้องเก็บละนะคะแล้วลูกค้าเราก็เยอะมากนะคะในโซนที่ทำทุเรียนอยู่เราก็ในสิ่งที่เราทำถ้าเวลาเราทำแล้วปุ๊บเนี่ยเรา ใส่ไปปุ๊บนี่คือเรารับประกันให้ลูกค้าเลยค่ะว่าต้องเห็นเห็นผลภายในเทอมนั้นเพราะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจนะคะที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถลืมตาอ้าปากได้นะคะบางอย่างเนี่ยเราไม่ต้อง เราลดขั้นตอนนะคะในการจัดการสวน ลดตัวที่จะสิ้นเปลืองนะคะหรือลดการใช้ปุ๋ยลงแล้วก็ตัวไหนๆที่บางทีพอพืชเราได้แล้วเราไม่ต้องใช้นะคะที่สำคัญยาฆ่าแมลงเนี่ยเราไม่ต้องใช้เลยเพราะว่าภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราที่เป็นตัวค้างคาวเนี่ย สามารถใช้ทดแทนได้นะคะคือไม่ต้องใช้เคมีเลยไม่ต้องใช้สารจับใบเลยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะสิ่งที่สำคัญคือเขาตอบเขาเห็นผลได้เร็วมากทุเรียนเรานี่จะงามมากแล้วสิ่งที่สำคัญคือต้นเขาจะสมบูรณ์มากพอถึงเวลา เก็บเกี่ยวผลผลิตปุ๊บเนี่ยไม่ต้องฟื้นฟูต้นเลยค่ะต้นเดินต่อได้นะคะไปต่อได้เลยมันก็ง่ายสำหรับเกษตรกรแล้วง่ายกับการจัดการสวนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมนะคะโทรมาคุยกับน้ำอ้อยได้เลยน้ำอ้อยยินดีให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรนั่นแหละค่ะก็วันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปสำหรับการรวมผลงานของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเพียงเท่านี้เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตาให้ ให้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราเนี่ยค่ะได้ได้ไปรับใช้เกษตรกรนะคะซึ่งซึ่งสิ่งที่สำคัญคือเราดูพืชเศรษฐกิจแนวหน้านะคะก็จะเป็นทุเรียนเป็นยางเป็นปาล์มนะคะส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวก พืชผักสวนครัวนะเดี๋ยวเราก็จะทำใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะถ้าใครมาเข้ามาดูมันก็จะออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำพืชแบบง่ายๆเนี่ยค่ะก็คือจบในกระสอบเดียวไปเลยนะคะไม่ต้องซับซ้อนหลายอย่างนะไม่ต้องเอ่อใส่มันหลายตัวใส่เป็นตัวเดียวมันก็จบเลยนะคะให้ทั้งระยะของการสะสมอาหารทั้งต้นทั้งใบแล้วก็ถึงเวลาก็ใส่ก็ตอนที่มีผลผลมันก็จะ โตไวค่ะแล้วก็เราได้ขายก่อนนะคะคอนเซ็ปต์เราก็คือออกก่อนขายก่อนนะคะแล้วก็ออกก่อนขายก่อนแล้วก็หมดทีหลัง <laughs> อันนี้คือคอนเซปต์ของเราค่ะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ก็ฝากทุกท่าน รักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าร้อนจัดมากที่ลำปางก็ร้อนจัดวันนี้วันที่สิบสองเมษายนสองพัน ยี่สิบสามนะคะก็ซึ่งเป็น เหมือนกับเป็นจุดที่พีคสุดแล้วนะคะนั่นก็สี่สิบสอง สี่สิบสามเดี๋ยวก็จะไม่รู้ว่าจะไต่ไปที่อีกสี่สิบเท่าไหร่เพราะนั้นการที่เราทำตัวนี้ค่ะแบรนด์ของเราเนี่ยพอใส่แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะต้องป้องกันอากาศสะบัดด้วยนะคะอยู่ดีร้อนจัดปุ๊บเนี่ยฝนตกขึ้นมาลูกเห็บตกในผลผลิตเราต้องปลอดภัยนะคะนี่คือภายใต้คอนเซปต์เรานะวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบลาไปเพียงเท่านี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะมีอะไรก็โทรมาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สี่ เก้า เก้า เก้าเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยน้ำอ้อยก็จะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยความเมตตาให้เกษตรกรท่านอื่นได้มีความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปันของเรานะคะวันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ